จากทั่วสารทิศขอบคุณทุกคนมากนะคะที่อุตส่าห์มาใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ใครที่ไม่เคยเปิดกล่องจุ่มก็ขอให้มาเปิดด้วยกันวันนี้อยู่กันตั้ง 2,000 คน มาเปิดด้วยกันว่ากล่องจุ่มมันทำไมคริสถึงชอบกลายเป็นชอบตอนแรกอะไม่คิดจะเข้าวงการนี้เลยเพราะว่าตุ๊กตาเนาะแต่ว่าพอเปิดแล้วแบบตอนเปิดอะมันให้ความรู้สึกแบบ <laughs> มันให้ความรู้สึกแบบนี้อะส่วนคนที่ชอบกล่องเปิดกล่องจุ่มอยู่แล้วอะเธอก็ลุ้นค่ะว่าฉันจะได้น้องบาดเจ็บไหมน้องบาดเจ็บคือคนนี้ เขาห้ามโชว์กล่องใช่ปะคราวที่แล้วเขาบอกห้ามโชว์กล่องใช่ปะ ตอนนี้เหลือ1 2 3 4 5 5กล่องอ่ะโอเคเริ่มเลย5กล่อง1 2 3 4 5อ๋อเขาห้ามโชว์กล่องโอเคได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาไอ้นี่ก่อนแท็บเล็ตก่อนแป๊บหนึ่งฉันเอาแท็บเล็ตนะฉันเอาแท็บเล็ตแล้วฉันเปิดหน้าน้องบาดเจ็บให้เธอดูแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งวางนะ นี่ค่ะ มาแล้ว โอ้ย ชีวิตแสนจะเหนื่อยทุกวัน everyday ฉันต้องพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ อันนี้คือเขารุ่นอะไร อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะมีมิหรือไม ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราพิมพ์มันไม่ต้องการการอ่านออกเสียง ฮิโรโนะ มี มิมี ซีรีส์เธอดูเธอดูเธอดูฉันจะให้เธอดูว่าน้องบาดเจ็บคือคนไหนน้องบาดเจ็บคือน่ารักเกิน น้องบาดเจ็บคือน่ารักเกิน อยากได้น้องบาดเจ็บมากเลย <laughs> อยากได้น้องบาดเจ็บมากวันนี้จะได้น้องบาดเจ็บไหม เธอเขาใส่เฟือกค่ะเขาห้ามโชว์กล่องเขาห้ามโชว์กล่องเราก็ทำแบบทางนี้ค่ะ อะไรวะหาไม่เจอแก มันไม่น่าหายากขนาดนั้นปะ ดูไปพร้อมกัน ไม่ใช่ นี่ คนนี้ค่ะน้องบาดเจ็บนี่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 น้องบาดเจ็บอ่ะ อ่ะ ฉันต้องเจอเขาให้ได้วันนี้ ฉันต้องเจอเขาให้ได้ เอาแล้วนะ ต้องเจอน้องบาดเจ็บให้ได้ อยากเจอน้องบาดเจ็บอ่ะเป็นกำลังใจอ่ะให้พวกคุณดูก่อนนะ พวกเธอกรีดต่อให้พวกเธอเห็นก่อนแล้วพวกเธอกรีดฉันก็ไม่ได้ยินอะดิ อะดิ อะยัง หนึ่งสองไม่ใช่แน่เลยอ่ะ เธอน่ารัก เธอเขาน่ารัก ดูดิ โอ๊ยหนูวีนเก่งมากแม่ชอบหนูมากค่ะหนูน่ารักมากค่ะหนูน่ารักมากดูหน้ามันดีอารมณ์เสียสุดๆชอบอ่ะ น่ารักอยู่นะตัวเนี้ย น่ารักอยู่นะเนี่ย มือ เขาทำเป็นดุด้วยแกดูดิดูเขาทำมือดิ ดูเขาทำมือดิ เขาทำเป็นดุ นี่ แกน่ารักเกิน โอเค เหลืออีก4ตัวนะ ไม่อุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณขนมปังค่ะเธอแล้วทุกคนขู่ฉันไว้ตอนหอวังซิสเตอร์นะอันนี้เป็น box set อันแรก ที่คริสยกเซตนะถ้าเกิดว่าใครไปดูหอวังซิสเตอร์อันเนี้ยมันมีเหตุการณ์ว่าแบบหล่อแล้วมันต้องยกเซตหรอมันยกเซตยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยคริสก็ยกเซตมา เพื่อที่จะได้น้องบาดเจ็บเพราะว่าเราไม่สามารถซื้อทีละกล่องทีละกล่องเล็กๆอย่างนี้ได้เพื่อที่จะแบบ ลุ้นว่าได้น้องบาดเจ็บหรือเปล่าเราก็ต้องซื้อยกเซตเลยถูกปะแต่ตอนเนี้ยคนที่ขู่คริสคือพวกทีมหอวังซิสเตอร์ขู่ว่า แม่ระวังนะซื้อยกเซตแต่ระวังโชคดีได้น้อง secret แทนน้องบาดเจ็บ กูจะบ้า คือ ถ้าเกิดว่าได้น้อง secret แทนน้องบาดเจ็บคือ ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีอ่ะเธอเข้าใจปะสมมติน้อง secret มาเราก็ดีใจอยู่แล้วถูกปะแต่ ถ้ามันแทนต่อน้องบาดเจ็บเราจะไปหาบาดเจ็บมายังไง โอ้ยโอเคมาค่ะ คนแรกนะ โคตรน่ารัก โคตรน่ารัก so very cute น้องฮิโรโนะ วันนี้ฉันผจญภัยเยอะฉันต้องการเจอน้องบาดเจ็บวันนี้ เปิดไปเลยทั้งเซ็ต อ่ะดู ดู ดูอุ๊ย เธอ ไม่ใช่อ่ะแต่เขา คนนี้ไม่ค่อยวีน คนนี้ง่วงค่ะ อุ้ยตายละขออภัยเล็บด้วยนะคะเดี๋ยวไปทำค่ะ เธอ แกไม่ใช่จ้ะเธอดูดีๆ เขาดื้ออยู่ค่ะ สมมุติเนาะเป็นเหมือนประมาณว่า แม่บอกให้นอน ก็คือนอนแต่เอาปากกามาด้วยแกแล้วก็เขียนหมอนไปเลยจ้ะ เขียนหมอนไปเลยจ้ะ ใครซักพูด ใครซัก นี่ นี่เขาเขียนอยู่นะคะเนี่ย ดูเอา เลิศเกินค่ะฮิโรโนะเธอนี่มันแสบ สองแล้วนะ อุ๊ยอุ๊ย สมมติยายนี่เป็นพี่สมมติยายนี่เป็นน้อง ยายพี่ก็คือมองว่าแบบมึงทำอะไรอ่ะ แกน่ารัก เหลืออีก3กล่องนะ ถ้าไม่เจอน้องบาดเจ็บแล้วเจอ secret แทนนะเดี๋ยวก่อนดีตัว secret มันหน้าตาเป็นไงอ่ะ ตัว secret นะ จะเป็นหัวเหลี่ยมๆเดี๋ยวก่อนนะต้องทำเป็นปิดอันนี้นี่นี่ตัวเดี๋ยวเขาปิดกั้นเราอีกนี่นี่นี่ อ่ะ โอ้ยอยากจะบ้า ตัว secret เป็นตัวหัวเหลี่ยมๆนะ น้องบาดเจ็บหรือเปล่า น้องบาดเจ็บ ให้ดูรูปน้องบาดเจ็บอีกทีหนึ่งให้ดูรูปน้องบาดเจ็บอีกทีหนึ่งเผื่อพวกเธอจะได้ช่วยกันกรี๊ด วันนี้มาดึกนิดนึงค่ะโทษทีไปจีนละครมานี่น้องบาดเจ็บคือคนนี้ นะ อ่ะ น้องบาดเจ็บไหม เธอน้องบาดเจ็บค่ะคนนี้คือน้องบาดเจ็บค่ะ เห็นไหมล่ะเนี่ยโดนจำกัดอีกแล้วเธอ น้องบาดเจ็บมาแล้ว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  น้องบาดเจ็บน่ารักมาก แกเมื่อกี้โชว์กล่องไปทีเดียวเลยเขาแบบแจ้งเตือนเลยพิมพ์ดิรัก TikTok มากรัก TikTok มากรัก TikTok มากอย่างงี้ดิ แค่โชว์กล่องไปนิดเดียวเองเกินเรื่องปะ เธอ น้ำตาจะไหล น้องบาดเจ็บสวัสดีค่ะ เธอเขาไม่มีเรื่องมาตาบวมไปข้างหนึ่งแกตาบวมไปข้าง เธอน้องบาดเจ็บน่ารักมากๆคนนี้เลยคนนี้เลยคือตัวต้นเรื่องทั้งหมด น่ารักเกิน มีเรื่องกับกอซิลล่าใช่ปะ เนี่ยขอบคุณมากค่ะทุกคนพิมพ์ I love TikTok I love TikTok ไป ขอบคุณค่ะ เวลาเธอพิมพ์เธอไม่ได้เสียตังค์ใช่ไหม น้องไข่ดาวอยู่ในเครื่องซักค่ะคุณเหมยเล้ง คือยังไม่ได้อยู่ในเครื่องซักอยู่ในถังซัก I love TikTok love TikTok เลิศเกินเลิศเกินทุกคนรักมากทุกคนน่ารักมาก TikTok เธอแบบสวยที่สุดในโลกเธอดีที่สุดในโลก เธอ คนนี้แกล้งเขาหรือเปล่า คนนี้แกล้งเขาหรือเปล่า แกมันน่ารักเกินอ่ะ มันไม่ไหวแล้วอะ เขาผูกอะไรอ๋อ ดู detail ดิเนี่ย ที่ผูกไอ้ที่มัดแขนอะ แก อะ complete ชีวิต วันนี้เลิศเกินเหลืออีก2กล่องดูอ่ะคราวนี้เรามาลุ้น ว่าเราจะมีโอกาสได้ตัว secret หรือเปล่าตัว secret คือหัวสี่เหลี่ยม ตัว secret คือหัวสี่เหลี่ยม เธอตลกปะ โชว์กล่องไปจิตเดียวเองอะโชว์กล่องไปจิตเดียวเองอะขึ้นเลยขึ้นเตือนเลยปุ่ม เธอสวิงอะไรออกมาคะ เอาอีกแล้ว ถูกจำกัด10 นาทีอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้ว่า เขาบอกให้เงียบค่ะ เงียบค่ะ นี่ อ๋อชีคุยโทรศัพท์กัน ชีคุยโทรศัพท์กัน ชีคุยโทรศัพท์กันใช้อีกแก้วกระดาษอ่ะ อ๋อเสื้อคอกว้างอ๋อเสื้อคอกว้างโอเคโอเคโอเค ทำไงอ่ะ อ๋อเสื้อคอกว้างชีคุยโทรศัพท์กันเธอ I love คริสหอวัง TikTok อย่างเงี้ยเหรอเออโอเค เธอ บ้าบ้าบอโคตรน่ารักเลย โคตรน่ารักเลยกล่องสุดท้ายละ กล่องสุดท้ายแล้วนะ กล่องสุดท้ายแล้วแล้วก็ คุยเล่นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ มาอยู่เป็นเพื่อนในการ ตามหาน้องบาดเจ็บ ไม่ใช่ secret ค่ะ เฮ้ยเพื่อนแกล้งปะแก เพื่อนให้ปิดตาแล้วก็ยิงธนูใส่แกเพื่อนถ้าเพื่อนไม่แม่นก็คือตายค่ะ แต่ละอย่างอะโอเคจบเราไม่ได้ตัว secret น้องนอนแอบเขียนเนาะ ทำยังไงให้เธอเห็นทุกตัวอันนี้ ชูทีละ3แล้วกัน พรุ่งนี้ก็มีจีนแลบคอนค่ะใช่ค่ะ แต่พรุ่งนี้คุณสาจะไม่ได้ไปอ่ะพรุ่งนี้คุณกินข้าวกับเพื่อนตอนเย็น ซึ่งคอนเสิร์ตเขาเกิดขึ้นตอนเย็นๆยายคุยโทรศัพท์ก็น่ารักเนาะ <laughs> ยายคุยโทรศัพท์กับกอซิล่า คุยโทรศัพท์กับกอซิล่าเพื่อนเขาชื่ออะไรอ่ะใครเล่นฮิโรโนะบ้าง เนี่ยเพื่อนเขาคนเนี้ยอยู่เนี่ยเพื่อนเขาอยู่หลายอันเหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะน้องบาดเจ็บก็มีเพื่อน เขาชื่อน้องตัวนี้ชื่ออะไรคะ น้อง <laughs> กอซิล่านะ กอซิล่าจังมัวเปล่า ตัวสุดท้ายก็บาดเจ็บหรอใช่ตัวนี้ไม่ใช่แค่บาดเจ็บค่ะตัวนี้อาจตายได้ <laughs> ดูดิ ถ้าเพื่อนยิงไม่แม่นก็คือจบ เนี่ย อุ้ยคืนนี้เอาน้องบาดเจ็บไปนอนข้างๆดีกว่า ไปอยู่ข้างๆเตียงดีกว่า <laughs> ดีใจอ่ะ ดีใจอ่ะ กองคุงจริงป่ะคุณ Special One เขาชื่อกองคุณหรอ กอซิล่าเหมือนใน MV Ever Cocktail Cocktail ทำ MV กับกอซิล่าใช่ไหม น้องน่ารักจัง เห็นไหมพวกเธอยังพิมพ์ผิดอย่างนี้เขาไม่ได้อ่านผิดนะน่ารักเขาแต่รู้ว่าเขาพิมพ์ว่าน่ารัก แต่ตอนผัวกับผิวคือคิดว่าถามว่าผัวจริงๆอันนี้สาบานเลย จริงๆได้น้องบาดเจ็บแล้วว่าโอเคค่ะ จบเรื่องติ๊งต้องของคริส มีใครจะถามอะไรไหมวันนี้พูดคุยเล่นแป๊บหนึ่ง5 นาที เดี๋ยวคริสไปละ ฟิลเตอร์นี้ดีค่ะฟิลเตอร์ชื่อก็อันที่เคยให้ไงชื่อว่า brown makeup คุณ A15 ไล่ให้ไปอาบน้ำแล้วอะโอเค คอนวันนี้สนุกค่ะคริสไปดูนายทีนเก่งทุกคนเลยอะเก่งจริงๆเขาเก่งจริงเชียร์มากเลยอยากให้แบบทุกคนแบบประสบความสำเร็จอยากให้ทุกคนไปถึงฝันของตัวเองอยากให้ทุกคนแบบ คือทุกคนที่ ทำดนตรีเนาะเขาก็จะมีฝันของเขานั่นแหละแล้วก็เขาก็อยาก น่ารักโคตรอะไรนะ เขาก็ มันก็นิดคนฟังอะเธอแต่ว่าตอนที่ช่วงที่ปีนู้นเนาะที่คริสทำค่ายเพลงอะ คริสไปช่วยเขาทำ direction ทำ production ทำอะไรอย่างเงี้ย เธอรู้ป่าวว่าได้ information มาอันนึง1 ปีมีเพลงออก 50,000 เพลงอะแก ปี2023อะมีเพลงออก 50,000 ซิงเกิล แก ดังกี่โมง แมสกี่โมงเหนื่อยนะ 5,000 เพลงนะ เอ้ยไม่ใช่ 50,000 เพลงค่ะ คือรวมแบบพวก bedroom studio รวมอะไรอย่างงี้ด้วยนะ 50,000 คนฟังก็ฟังไม่ครบใช่ ถูกต้องคนฟังก็ฟังไม่ครบ ฟังครบตอนไหนอะเธอฟังเปิดวนไปแบบไม่ได้ฟังยังฟังไม่ครบเลย24 50,000 เพลงอะ จริงๆเปียกไหมคะวันนี้ฟ้าลิเปียกค่ะ ก็หากุญแจรถไม่เจอใช่ไหมแล้วก็สรุปว่าอยู่ในรถแล้วก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วเพราะว่าทุกวันที่5คือคริสเกิดวันที่5กรกฎาคมใช่ไหมทุกวันที่5คริสจะไปทำบุญอะไรสักอย่างนึงไม่ว่าจะแบบจะปล่อยปลาหรือทำบุญลงศพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสักอย่างนึง แล้วแต่ว่าตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเดือนนี้คือ โทรหาคุณลุงที่เขาเตรียมปลาจากตลาดมาให้คริสให้ไปเจอที่วัดเลยอะไรอย่างเงี้ย คุยกันไว้แล้วอะไรเงี้ยก็เลย หากุญแจรถไม่เจอแล้วก็ รีบไป ปล่อยปลาแล้วก็รีบไปคอนเสิร์ต ใช่จ้ะ เธอคนที่เขาเล่นกล่องจุ่มอ่ะเขาเอากล่องไปทำอะไรกันอ่ะ เขาเอากล่องไปทำอะไรกันหรอ เขาเก็บกล่องกันไหม หรือทิ้งเลย พวกถุงๆอ่ะไม่ได้เก็บอยู่แล้วเนาะ เอาทิ้งใช่ปะอ๋อโอเคค่ะ จบ ไม่มีคำถามแล้วค่ะขอบคุณมาก เอาเก็บไว้เก็บไว้ทางนี้พับเก็บพับกล่องเหรอ พับกล่องเหรอคะพับไงอ่ะ อ๋อพับแบนๆพับเอาข้างใต้ออกแล้วก็แบนๆใช่ไหม อ๋อหนูเก็บแต่ถ้าไม่ขายต่อคือทิ้ง อ๋อโอเคเข้าใจก็ถ้าขายต่อก็คนขายเขาคงอยากได้กล่องถูกไหม เออเข้าใจเรื่องอยู่ วันนั้น อ่ะถ้าใครที่ดู episode หอวังซิสเตอร์เนาะจะเห็นว่าคริสอะอยากได้ตัวนี้ ที่เป็นไอ้ห้อยๆกระเป๋าอะแล้วทางฮ่องกงคือไม่มีแล้ววันนั้นไปงาน Pop Mart ก็คือเลยได้น้องคนนี้มา นี่ น่ารักคริสมีไม่ได้ซื้อพวกนี้ค่ะไม่ได้ซื้อเยอะมี สองตัวมีคนให้อีกตัวหนึ่งพลอยชาวะให้แล้วก็ตัวนี้ก็ซื้อ พี่อยากได้สีนี้แหละเพราะว่าพี่ตาวผู้ช่วยพี่คริสเนาะเขายกบล็อกมันมีทั้งหมด6ตัว6สี พี่ก็เลยบอกว่าตาวพี่ขอสีเขียวได้ไหมตาวเขาเฉยๆกับสีเขียวไงตัวเนี้ย แบบแต่พี่ชอบเขาก็เลยให้ความกรุณาให้มาค่ะ เหมือนชีเปิดแล้วชีก็ให้มา น่ารักไหมผู้ช่วยเลิศเกิน อ่ะให้เจอน้องคุยโทรศัพท์อีกหนึ่งทีโคตรน่ารัก แกบ้าๆบอๆอุ๊ยเชี่ยอุ๊ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เธอเขาคุยโทรศัพท์กันค่ะ เขา <laughs> โวยก็อยู่ใกล้กันแค่นี้ก็พูดเลยไหมล่ะไม่ต้องคุยโทรศัพท์ไหม คุยโทรศัพท์กระดาษตลกอ่ะ เดี๋ยวต้องเก็บเขาเข้ากล่องก่อนแต่ว่า แกฉันเบลอไปหมดเลยฉันเก็บน้อง <laughs> บาดเจ็บเข้ากล่องไปแล้วอะ ประสาทเสียปะบอกว่าจะเอาน้องบาดเจ็บเป็นไปนอนด้วย สติค่ะ สติค่ะคุณคี สติค่ะ ตัวโตสาขาหนึ่งไม่ได้ซื้อของไอ้นี่ใช่ไหม ในหอวังซิสเตอร์ใช่ไหมน้องมอลลี่ที่เป็นเอ็กกับบาสเกียใช่ไหม เธอมัน 36,000แต่ถามจริง 36,000อ่ะตัวใหญ่เท่านั้นอ่ะเธอตัวใหญ่มากนะตัวใหญ่แบบ ตัวใหญ่มากอ่ะแต่ประเด็นคือ โทรไปถามที่ร้านแล้วที่ร้านบอกว่าต้องสั่ง2 เดือนแล้วก็เขาส่งเฉพาะในฮ่องกงฉันก็มองหน้ากับทีมว่าแล้วเราจะยังไงหรอเราบินกลับมาเพื่อมาเอาเขาไงหรอ แล้วเขาก็ใหญ่เกินไปที่จะหิ้วขึ้นเครื่องก็เลยแบบ ไม่ขนาดนั้นมั้งเราไม่ต้องมีทุกอย่างก็ได้เนาะอย่างนี้เนาะ ก็เลยไม่ได้เอาค่ะ Anyways ขอบคุณค่ะ thank you for the flower เนี่ยอะคราวเนี้ยพอปิดกล่องไปปุ๊บฉันก็ไม่รู้แล้วว่าน้องบาดเจ็บอยู่ไหนบ้าบ้าบอๆปะแกนี่ ทำไมสติเรามันเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปหาเองแล้วกันโอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะสรุปวันนี้โดนปิดกั้นเพราะอะไรเสื้อเหรอเธอว่าเสื้อเหรอ พี่ห่านอยู่ในถังซักค่ะ ไม่ใช่เขาไม่ใช่ห่านเขาคือเป็ดเขาชื่อไข่ดาว จะให้เล่นโดเรมีฟาเหรอ เธอขายขี้หน้า พรุ่งนี้ได้ไหมวันนี้ลงไป2 คลิปแล้วว่า พรุ่งนี้นะ <laughs> พรุ่งนี้เล่นนะขายขี้หน้าโดเรมีมันยังไม่เก่าอีกเหรอเขาเล่นกันทั้งเมืองแล้วอะ พวกเธอชอบรอหัวเราะเยาะฉัน ไข่ดาวยังไม่ได้ซักเลย เล่นหรอ โอเคโอเคโอเค ได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้โดเรมีฟาซอลลาซิโดนะ ซึ่งเชื่อป่ะแค่โดก็ไม่ผ่านค่ะ จริงพรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์นะพรุ่งนี้ไปกินข้าวกับเพื่อน โอเค บ๊ายบาย Good night นะทุกคนขอบคุณนะคะที่มาเปิดกล่องจุ่มด้วยกันแล้วก็ได้เจอน้องบาดเจ็บด้วยกัน บ๊ายบาย Good night.